ครับตอนนี้นิวอยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับพามาชมว่าถ้าเกิดอยากสร้างบ้านนะครับต้องเตรียมยังไงบ้างนะครับหนึ่งคือมิเตอร์ไฟฟ้าครับสองคือมิเตอร์ประปาสามคือการถมดินนะครับยกตัวอย่างหน้างานที่ปากช่องหลังนี้นะครับมีการถมดินเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือถมขึ้นมาระดับประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่ง เมตรนะครับตามความชอบหรือว่าความเหมาะสมของหน้างานนั้นๆนะครับแล้วก็ที่ดินแปลงนี้ลูกค้านะครับมีการเจาะน้ำบาดาลไว้ทางฝั่งนี้อ่ะเวลาก่อสร้างทางบริษัทก็จะใช้น้ำบาดาลที่ลูกค้าเจาะไว้นั่นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งส่วนนะครับนั่นคืองานมิเตอร์ไฟฟ้าชั่วคราวนะครับลูกค้าขอไปแล้วแต่ว่าวันนี้เราจะไปเช็คกันว่ามิเตอร์ที่ลูกค้าขอเนี่ยมีการรั่วไหมหรือว่ามีการจ่ายไฟปกติไหมนะครับจะได้ทำงานก่อสร้างอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ปลอดภัยนั่นเองเดี๋ยวเราไปเช็คกันนะครับโดยเราจะใช้เครื่องตัวนี้ชื่อว่าแคมมิเตอร์นะครับเดี๋ยวเราไปเช็คกันนะครับไปดูเลยอ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวเสาไฟที่ลูกค้าได้ขอไว้นะครับอ่ะอย่างแรกเลยเราดูว่าของลูกค้าเนี่ยคือเบรกเกอร์ตัวไหนอ่ะของลูกค้าเป็นเบรกเกอร์ตัวล่างนะครับจากการแจ้งมาแล้วก็มีมิเตอร์ชั่วคราวด้วยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คกัน อ่าเปิดมาเจอเบรกเกอร์ของการไฟฟ้านะครับก็คือขึ้นว่า on แสดงว่าเปิดใช้งานอยู่อ่าเดี๋ยวเราจะหมุนไปเพื่อเช็คไฟนะครับเราจะหมุนไปที่ตัว V ตัวนี้นะครับอ่าเพื่อเช็คกระแสไฟนะครับว่ามีกี่โวลต์นะครับ อาจจะมีสองสายนะครับอันนี้ห้ามทำตามเองนะครับถ้าเกิดไม่มีความรู้นะครับก็อันตรายเหมือนกันนะครับตัวนี้อ่าจิ้มไปทั้งสองสายนะครับก็คือจิ้มที่ขั้วนะครับระหว่าง เส้นสีแดงกับสีดำนะครับกระแสไฟจะวิ่งมาอยู่ที่สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสามสิบโวลต์นะครับอันนี้ก็คือใช้งานได้ปกตินั่นเองครับผมอ่าทีนี้ เราจะเช็คอีกอย่างหนึ่งนะครับเราจะเช็คว่าไฟรั่วไหมนะครับเดี๋ยวเราจะหมุนไปที่ตัวนี้ อ่าที่เป็นสัญลักษณ์ตัว A นะครับแล้วก็เอาตัวนี้ไปหนีบกับสายไฟอ่ะเดี๋ยวหนีบทีละสายนะครับเช็คดูว่ามีไหมอ่าตัวนี้หนีบไปแล้วขึ้น ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ แสดงว่าไม่มีไฟรั่วนะครับอ่าเดี๋ยวเช็คอีกสายหนึ่ง อันนี้ก็ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เหมือนกันนะครับไม่รั่วนะครับ อ่าเช็คสองสายคู่กันเลยฟึบอ่าก็ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เหมือนกันก็คือ ไม่มีไฟรั่วนะครับหน้างานนี้ก็พร้อมสำหรับงานก่อสร้างมากๆนะครับทั้งถมดินแล้วมีมิเตอร์น้ำแล้วมีมิเตอร์ไฟแล้วนะครับทีนี้ลูกค้าเตรียมไว้ขนาดนี้แล้วแอดไมก็จะมีเตรียมไว้ให้บ้างอันนี้จะเป็นงานผังที่เราวางผังไว้ให้ลูกค้านะครับหลังจากสรุปตำแหน่งบ้านแล้วเนาะเดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศหน้างานอยู่ที่ปากช่องนะครับอากาศดีมากนะครับตอนนี้ อ่าถ้ามองไปตอนนี้นะครับข้างล่างเนี่ยก็จะเห็นเป็นผังที่แอดไมวางไว้นะครับจะมีจุดสีแดงกับจุดสีขาวเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันจุดสีแดงจุดนี้เขาเรียกว่า center เสานะครับก็จะมีการตอกหมุดสีแดงไว้นะครับแล้วก็พ่นสเปรย์ไว้ว่าจุดนี้คือ center นะแล้วก็มีการโรยปูนขาวไว้รอบๆเพราะว่าหลังนี้นะครับหลังจากที่มีการทดสอบชั้นดินหน้างานแล้วนะครับว่าใช้เสาเข็มเท่าไหร่หลังนี้นะครับเจาะลงไปเจอชั้นดินแข็งที่หนึ่งเมตรห้าสิบนะครับก็เลยทำให้ไม่สามารถใช้เสาเข็มแบบตอกหรือแบบเจาะได้นะครับจึงต้องเลือกเป็นเสาเข็มแบบฐานรากแผ่นั่นเองอ่าหลังไหนที่จะสร้างบ้านนะครับก็แนะนำว่าให้ทดสอบชั้นดินก่อนเริ่มสร้างนะครับอ่านี่เป็นบรรยากาศของตัวหน้างานนะครับเดี๋ยววันนี้ลูกค้าจะมาดูผังกับเราด้วยนะครับดูผังเสร็จก็จะพาลูกค้าไปดูบ้านที่แอดไมกำลังสร้างนะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้านั่นเองเห็นงานจริงของแอดไมแล้วก็จะได้สบายใจขึ้นนะครับใครอยากรู้บ้านจริงของแอดไมนะครับก็สามารถทักมาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูหน้างานจริงทางหน้างานที่กำลังก่อสร้างแล้วหรือว่าหน้างานที่เสร็จไปแล้วนะครับก็จะขออนุญาตลูกค้าให้นะครับแล้วก็ล่าสุดแอดไมจะมีไปออกบูธที่สระบุรีนะครับใครที่อยากพูดคุยกับผมหรือว่าทีมงานแอดไมนะครับก็ไปเจอกันที่สระบุรีได้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษให้ในงานด้วยนั่นเองนะครับไว้เจอกันในงานครับผมแล้วก็ระหว่างนี้ไปดูบรรยากาศของลูกค้ารอครับผมบ๊ายบาย มาก